วันจ้าวันแม่แพนสิพามาป่นกุ้งเด้อมานี่นี่นี่ค่ะกุ้งดูเธอกินกุ้งโคโยตีแล้วบัดนี้ให้มากินป่นกุ้งให้มาป่นกุ้งใส่ใบบักหมี่แล้วค่ะนี่ใบบักหมี่เอาใบเหลื่อมๆเด้อค่ะนี่พี่น้องเคยกินบ่ค่ะเคยป่นบ่ อืมถ้าสิใส่ ยอดลงนี่ตัด ตัดข้าว ตัดข้าวกุ้งเนาะค่ะนี่ ห้ามบ่ให้มันข้าวเนาะ เพราะว่าเฮาตัดข้าวมันก็ซอยซอยมันมุนๆนะค่ะเฮามาตำกันนี่ อืม ซอยซอยเฮาตำให้มันแหลก ใส่ใบบักหมี่ประมาณสองสามใบที่ไปแล้วแต่กุ้ง แล้วแต่กุ้งหลายเด้อค่ะ กุ้งมันบ่หลายเนาะค่ะเฮาใส่พอดีพองามตำมันแหละแม่แพนใส่พริกผงเด้อค่ะนี่ ยายใส่พริกผงบ่ได้ใส่พริกสดบ่ได้ใส่พริกดีถ้ามาตำให้มันแหลกตำใบหมี่ ตำใบบักหมี่ให้มันแหลกอ่ะ มันสิแก้คาวได้ คันถ้าบ่มีใบบักหมี่เราก็ใส่ผักขะเม็กคันให้มีผักขะเม็ก เราก็ใส่ผักขะเม็กก็ได้ค่ะ ผักขะเม็กก็ใส่ใส่ผักขะเม็กมันสิหอมผักขะเม็กกลิ่นหอมผักขะเม็ก อ่า เดี๋ยวล่ะ ถ้าตามแล้วเนี่ยเนาะกันเนาะ เอาสิเอากุ้งลงเด้อค่ะ นี่กุ้ง กุ้งสดๆนะคะ อันนั้นคือบ่เฮ็ดกุ้งโคโยตีโอ้ยอย่าให้กินแต่กุ้งโคโยตีหลาย เปลี่ยนเป็นป่นแหน่ อ้าว หลังจากนั้นเฮาสิบ่ตำด้วยสากเด้อค่ะตำกุ้งนี่เฮาสิบ่ตำด้วยสากกุ้งมันสิเละมุนเฮาบ่ตำด้วยสากเด้อค่ะนี่เฮามาตำด้วยก้านกล้วย ก่อนที่ตำก้านกล้วยนี่เฮาปอกก้านกล้วยออกซะก่อนค่ะนี่ เพราะว่าการเฮาตำด้วยก้านกล้วยนี่หนวดมันสิบ่ปักปากเฮา มันสิบ่มีหนวดนี่เฮาปอกก้านกล้วยออกก่อนนี่ อืม เฮามาปอกก้านกล้วยออก ก่อนอื่นเฮาสิตำกุ้ง ปอกให้มันเหลือใส่แกะแกนในมันนะคะนะ เฮามาปอกก้านกล้วยออกก่อนเด้อค่ะ เฮาบ่ใส่สากตำกุ้ง เฮาสิใส่ก้านกล้วยตำแทน หนวดมันสิบ่ได้ปักปากเฮา นี่ค่ะ อืม อืมมันสิเหลืองสินี่ฮะสิมาโอ้ยมันมันมันปอกออกหลายโผดเนาะค่ะฮะสิเอาอันนี้ตำยั่วยั่วยั่ว โอ้ย ตัวนี้มันคืออ่อนแท้ ทำไม ปอกไหม มันอ่อนแห้ง เฮาบ่ต้องปอกออกให้มันอ่อนเด้อปอกให้มันให้มันแข็งให้มันตำได้ให้มันเฮ็ดได้คือสากปอกผิดซะแล้ว นี่ปอกออกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว <laughs> นี่ เอาตำมันทั้งสองอันนี่ล่ะเอามาตำ ตำ เพื่อให้หน่วยกุ้งมันออกเนาะค่ะเนาะให้หน่วยกุ้งแท่งเข้าไปในนี่เห็นบ่นี่หน่วยกุ้งมันสิแท่งเข้าไปในนี่ก้านกล้วย เราบ่ต้องไปปอกออกหลาย ปอกออกจักหน่อย นี่หน่วยกุ้งมันแท่งเข้ามานี่นี่สิ มันต้องเอานี่ปอกหลายนี่ให้ปอกออกหลายโพด หน่วยกุ้งมันสิได้แท่งขึ้นมาในกาบกล้วย หนวดหนวดมันแท่งขึ้นมาเบิดเห็นบ่คะนี่ หนวดกุ้ง หนวดมันสิบ่ได้ปากปากห้างกุ้งก็บ่ได้มุน อ่าตามเดี่ยวแล้วนี่กุ้งบ่ หนวดไปทางไหนเลยสิปากขึ้นมา พอแล้วมานี่ ให้มาเห็นหยังค่ะขั้นตอนมานี่เฮามาปรุงเนาะค่ะเนาะ ตามเดี่ยวนี่กุ้งมันสิเป็นรสแบบนี้หน้าตากุ้งที่เฮาตามเดี่ยวหนวดมันก็บ่มี มีอยู่มันก็บ่หลายนะคะนี่ ตามแล้ว นี่ค่ะน้ำปลาร้าที่เฮาต้มไว้ เหยาะลง พอก่อนบ่พอจะค่อยใส่ใหม่ ผงนัวใส่ตามใจชอบเด้อค่ะ ผงนัวนี่ใส่ตามใจชอบค่ะ ใส่น้ำปลาจักหน่อย พอเฮาตำ ตำด้วยก้านกล้วยนี่ หนวดมันสิขึ้นแท่งขึ้นไปในก้านกล้วยบีบบักนาวลงค่ะ แต่ว่าเราต้องเอาสากตำยอดบักหมี่ก่อนเด้อค่ะให้มัน ให้ให้มันมุนนะคะ ไปแดกลงนะชิมมันก่อน อืม เปรี้ยวพอดีเลย มันมีหนามนี่จังหน่อย นี่หอมที่เฮาเตรียมไว้ เอาลงเลย ป่นมันก็คล้ายๆก่อยแล้วเนาะกันเนาะ แต่ว่าเฮาป่นเฮาตำ เนี่ยแค่จะตำ ใส่พริกพริกผง อุ้ยมันก็เป็นตาแสบแต่บัดนี้ อืมตัวใหญ่แซ่บ ผู้ใดเป็นมักมุนเพิ่นก็ตำเอาสากเอาสากตำเอา <coughs> นี่จ้าหน้าตาป่นกุ้งแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า แต่จริงเขาสิป่นใส่บักกอกมันบ่มีบักกอกเนาะค่ะเลยใส่บักนาว เพราะว่ามันบ่มีบักกอกคันใส่บักกอกนี่เลิศเลยล่ะสุดยอดของยอดบักกอก อาจสิใส่บักยอดบักมี่หรือว่าใส่ ยอดอัน ผักกะเม็ดก็ได้ค่ะ อืมแซ่บๆค่ะ พอดีเลยค่ะ กินกับข้าว ค่ะ ป่นกุ้งเนาะค่ะป่นกุ้งใส่ใบบักมี่ ยอดบักมี่ ยอดขนุนนั่นแหละค่ะ ยอดขนุนหรือว่ายอดบักมี่ เราที่ใช้น้ำปลาร้าเราต้มไป ปรุงรสได้ตามใจชอบ แต่ว่าแม่แพนใส่ก้านกล้วยเด้อค่ะตำใส่ก้านกล้วยตำนี่นี่นี่ นี่หนวลมันจะออกมานี่เห็นปะ บัดนี้มันจะเฮ็ดให้กุ้งเฮาบ่มุน มันจะเฮ็ดให้กุ้งเฮาบ่มุนนำนะคะ อันนี้แม่แพนปอกออกหลายแต่อันนี้แม่เขาสิปอกออกน้อยนึงปอกอะไรนี่ให้มันแข็งแข็งตำก็ง่ายมันสิเสียบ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 เข้าไปในหู อันนี้มันปอกผิด <laughs> ปอกผิดสูตรเนี่ยใบมีเขาเก็บใบทำนี่เด้อค่ะใบเหลื่อมๆนี่ค่ะ ค่ะตอนนี้ล่ะค่ะมันจะที่เรื่องป่นกุ้งเนาะค่ะป่นกุ้งใส่ใบบักมี่ แล้วก็ ป่นกุ้งใส่ใบบักมี่ หรือว่าใส่ผักขะเมก็ได้ใส่บักกอกก็ได้คันห้าป่นคันห้ามีบักกอกก็ใส่ใบบักกอกใส่ไอ้ใส่หน่วยบักกอกค่ะ ก็ใบบักมี่นี่เฮาใส่สากตำเด้อค่ะมันก็สิแหลก เอาบ่ใส่บ่ใส่สากตำใบบักมี่บ่แหลกเด้อค่ะ อืมอ่าแซ่บๆนำกันเด้อค่ะนี่แหละค่ะ